จริงๆแล้วนี่ยัง ได้ความแข็งแรงอายุยืนเนี่ยท่าน ตัดเรื่องของความเป็นพรหมด้วยนะ เรื่องของความเป็นพรหมเนี่ยจะทำให้แข็งแรงอายุยืนประพฤติเพียงดังพรหมในอนายุสสูตรไง คนที่จะอายุยืนหรืออายุยืนต้องมีสภาพแข็งแรงใช่ไหมถึงจะอายุยืนได้ใช่ไหมจะแข็งแรงอายุยืนได้นี่ต้องหนึ่งในนั้นต้องประพฤติเพียงดังพรหม นะ เพราะงั้นเนี่ย การปฏิบัติ ให้มีเตโชธาตุที่ดีให้มีความร้อนที่ดีนั้น นะ นอกจาก จะ ปฏิบัติสมดุลร้อนเย็นทั่วไปแล้วนี่ก็จะต้องประพฤติเพียงดังพรหม นะประพฤติเพียงดังพรหม นะเป็น ในอนายุสสูตร นะก็คือมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานั่นเองเป็นคนทำประโยชน์สุขให้กับตัวเองและผู้อื่นปรารถนาดีต่อตนเองต่อผู้อื่นและทำประโยชน์สุขให้กับตัวเองและผู้อื่น นะ จึงจะทำให้เป็นคนแข็งแรงอายุยืน ในอนายุสสูตรที่1และที่2นะ หลักปฏิบัติที่ทำให้มีโรคน้อยและอายุยืนในอนายุสสูตรพระไตรปิฎกนะเล่มที่22ข้อที่125และ126นะ รวมทั้งจุลกรรมวิภังคสูตรเล่มที่14ข้อที่580ถึง585นะ ก็มีหนึ่งเป็นผู้ทำความสบายให้แก่ตนสองประมาณในสิ่งที่สบายสามบริโภคสิ่งที่ย่อยง่าย สี่เที่ยวไปในการอันสมควรห้าประพฤติเพียงดังพรหมเห็นไหมประพฤติเพียงดังพรหมนะมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเนี่ยเมตตาก็ปรารถนาดีต่อตนเองต่อผู้อื่นกรุณาก็ลงมือกระทำ นะมุทิตาก็ยินดีที่เขาได้ดีหรือยินดีที่เราได้ทำดีได้สำเร็จหรือเราได้พยายามทำให้เต็มที่แล้วยินดีที่เราได้ทำดีให้เต็มที่แล้วนี่มุทิตาแล้วก็อุเบกขาก็ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น นะทั้งหลายทั้งปวงอันเป็นเหตุแห่งทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง นะมันจะได้ดังใจหมายไม่ได้ดังใจหมายถ้าได้ทำดีที่สุดแล้วก็มีความสุขใจได้ นะปล่อยผลให้ไปตามวิบากของแต่ละชีวิตเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการทำความดีนะทำนอกจากชำระกิเลสตัวเองได้แล้วก็ต้องช่วยเหลือผู้อื่นด้วยจึงจะทำให้แข็งแรงอายุยืนแล้วก็ได้รับสิ่งดีๆในแง่เชิงต่างๆนะพระพุทธเจ้าตรัสเลยสมบัติ ของโภคะ โภคะของพุทธะคือพรหมวิหารสี่ โภคะ เวลาให้พรเนี่ยเวลาให้พรเนี่ย พระให้พรน่ะจะมีให้พร อายุวันโนสุขังพลัง นะเคยได้ยินไหม จงได้รับอายุวันโนสุขังพลังอายุก็คืออิทธิบาทมีอิทธิบาทมีอายุมีชีวิตชีวามีความยินดีเต็มใจพอใจมีความขยันหมั่นเพียรนี่อายุ วันนะก็มีศีลเป็นผู้มีวันนะ นะสุขก็คือมีฌานจึงจะเป็นสุขนะสุขขังนะโภคะ นะโภคะนี่มีโภคสมมีโภคทรัพย์นี่ท่านบอกมีพรหมวิหาร มีพรหมวิหารนี่เป็นโภคทรัพย์ ลึกซึ้งนะโภคทรัพย์พรหมวิหารนี่คือทำดีก็มีความสุขอะนะทำในขณะที่ทำก็มีความสุขผลเกิดเท่าไหร่ก็มีความสุขนี่ก็อันหนึ่งเป็นโภคทรัพย์อันหนึ่งและผลจากการทำดียังมีความสุขยังไม่มีทุกข์นี่เป็นไงก็มีสิ่งดีๆเกื้อหนุนทุกเหลี่ยมทุกมุมไง นี่คือโภคะ นะ แล้วก็มีพลังพลังมีวิมุตติเป็นกำลัง พรห้าโอ้ยสงสัยต้องออกข้อสอบพรห้า มีนะพรห้านะไปดูนะพรห้า พรห้า นะ อายุ วันนะ สุขะ โภคะพละ พรห้าพรห้าไปดูในพระไตรปิฎกเล่มไหนข้อไหนมีนะมีนะพละห้าอยู่ในจักรวรรดิสูตรก็มี นะพละห้าไอ้พรห้า พรห้าประการ นะ พรห้าประการ นะหรือลองพิมพ์เข้าไปสิพรห้าประการมีไหมในพระไตรปิฎกเล่มไหนข้อไหนแต่ในจักรวรรดิสูตรมีแน่เลยอันนี้ในจักรวรรดิสูตรมี ทำพุทธสุดลึกอ่ะพรห้าพรห้า พรห้าในธรรมพุทธสุดลึกเดี๋ยวเราไปดูพรห้ากัน เดี๋ยวไล่ตรงนี้ก่อนนะไล่ตรงนี้ให้จบก่อนนะ <laughs> นี่ นะประพฤติเพียงดังพรหมเป็นผู้มีศีลคบมิตรดีงามนะไล่อนายุสสูตรให้จบก่อนนะก่อนจะไปพรห้า นะ อนายสสูตรเนี่ยข้อปฏิบัติที่ทำให้มีโรคน้อยและอายุยืนเนี่ยอนายสสูตรจุลกรรมวิภังคสูตรเนี่ยสัมพันธ์กันเลย นะมีตั้งแต่เป็นผู้ทำความสบายให้แก่ตนประมาณในสิ่งที่สบายบริโภคสิ่งที่ย่อยง่าย นะเที่ยวไปในกาลอันสมควรประพฤติเพียงดังพรหมเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเป็นผู้มีศีลคบมิตรที่ดีงามนี่จะทำให้มีโรคน้อยแล้วก็อายุยืนนะ เนี่ยปฏิบัติเลยจะมีโรคน้อยอายุยืนเลยนะหนึ่งในนั้นก็ประพฤติเพียงดังพรหมเนี่ยนะเป็นเพียงดังพรหมเนี่ยเป็นหนึ่งในพรห้านะเดี๋ยวเราไปดูพรห้ากัน นะพรห้ามีอะไรบ้างนะศีลนี่ก็เป็นพรห้าเหมือนกัน นะ พรห้าพรห้าอยู่ที่ไหนเอ่ย สงสัยต้องออกข้อสอบแล้วในพรห้านี่นะ ทั้งนักเรียนเล็กนักเรียนโตนี่นะ ออกข้อสอบ พรห้ามีอะไรบ้างต้องไล่ให้มันถูกเด้อเนี่ยเป็นข้อสอบเลยแหละนะ ไม่เห็นมีตรงนี้นะ ไปพระไตรปิฎกเลยดีกว่าเนาะเพราะในนี้ไม่เห็นพละ อันนี้พละห้ามันไม่ได้ตรงนี้ไม่ ฮะ ได้รับพรห้าอ๋อได้รับพรห้ามาแล้ว อ๋อใช่เลยนี่จักรวรรดิสูตรถูกเลยนะ พระไตรปิฎกเล่มที่11นะ จักรวรรดิสูตรข้อที่50ได้รับพรห้าผู้ประพฤติธรรมย่อมได้รับพรสิ่งประเสริฐ5ประการนะ ผู้ใดประพฤติธรรมได้ถูกตรงนะประพฤติธรรมะได้ถูกตรงเนี่ยชำระกิเลสได้จริงช่วยเหลือผู้อื่นได้จริงนี่แหละนะ จะได้รับพรสิ่งประเสริฐ5ประการนะอายุในการประพฤติอิทธิบาท4ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาฉันทะความยินดีเต็มใจพอใจสุขใจที่จะทำในสิ่งที่ดีงามที่เป็นประโยชน์ พอใจชำระกิเลสพอใจทำสิ่งดีงามต่างๆนะวิริยะก็เพียรจิตตะก็จิตใจจดจ่อทุ่มโถมเอาใจใส่วิมังสาก็ตรวจสอบใคร่ครวญเอาสภาพที่เป็นประโยชน์มาใช้สภาพที่เป็นโทษก็ตัดไปแล้วก็แก้ไขไป สิ่งไหนเป็นโทษก็แก้ไขสิ่งไหนเป็นประโยชน์ก็ทำแล้วก็อาศัย นะ เนี่ย จะได้อายุเป็นคนมีชีวิตชีวานะยินดีเต็มใจพอใจสุขใจนะในการทำสิ่งที่ดีงามที่เป็นประโยชน์มีชีวิตชีวา ทำแล้วจะเป็นคนมีชีวิตชีวาอายุเนี่ยคือสภาพมีชีวิตอยู่มีชีวิตชีวาแล้วก็อายุยืน แปลได้หลากหลายอายุเนี่ยอายุยืนด้วยมีชีวิตชีวาด้วยนะ เนี่ยเป็นลักษณะคนมีชีวิตชีวาในการทำความดี ในการมีชีวิตอยู่ มีชีวิตชีวาในการลดกิเลสมีชีวิตชีวาในการทำกิจกรรมการงานที่ดีงาม มีชีวิตชีวาในการช่วยเหลือผู้อื่น เนี่ยเป็นลักษณะอายุ จะเบิกบานเนี่ยเป็นผู้อิ่มเอิบเบิกบานแจ่มใสมีชีวิตชีวากระตือรือร้นลักษณะของชีวิตเนี่ย นะวันอายุเป็นลักษณะเงี้ยมีกำลัง อายุนี่จะ ปิธิบาทนี่จะเป็นกำลังด้วย <coughs> นะ วันนะเนี่ยประพฤติศีลนี่วันนะนี่ท่านบอกเลยจะเป็นผู้ที่มีศีล ผู้มีศีลนี่จะมีวันนะสูงส่ง เพราะผู้มีศีลนี่ไม่เบียดเบียนตัวเองคนอื่นสัตว์อื่นแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองคนอื่นสัตว์อื่นนี่เป็นผู้มีศีล นะ มีวันนะเป็นผู้มีศีล นะ มีความสุขนี่ประพฤติฌานสี่ มีพลังปัญญาเผากิเลสได้ก็จะมีความสุขได้เพ่งเผากิเลส ฌานสี่ มีวิตกวิจารปิติสุขอุเบกขานะ โอ้โหแต่ออกข้อสอบจงอธิบายนะจง เขียนพรห้ามาและอธิบายตามเข้าใจโอ้ นะโอ้ โอ้ ข้อสอบนี้จะเป็นยังไงนะ เอานะ สงสัยจะได้5คะแนนอายุวันนะสุขะโภคะพละนะ ได้5คะแนนอธิบาย มืดตึ๊บเลยนะ อธิบายได้ก็จะได้คะแนนเพิ่มไปอีกนะ อธิบายไม่ได้ก็แล้วไปนะอธิบายไม่ได้ก็ไม่ได้คะแนนตรงส่วนอธิบายไม่ได้ ฌานก็มีปัญญาเพ่งเผากิเลสได้ นะจนมีวิตกวิจารปีติสุขอุเบกขา นะก็ได้ฌานสี่ โภคะเห็นไหมโภคะคือประพฤติพรหมวิหารสี่นี่ได้โภคทรัพย์ จะได้โภคทรัพย์ โภคทรัพย์นี่มีทั้งโอ้ความสุขใจยินดีในการทำดีนะยินดีในการปล่อยวาง นะก็มีความสุขในทุกเวลานะเป็นโภคทรัพย์พรหมวิหารสี่ นะทำดีต่อตนเองคนอื่นสัตว์อื่น ก็มีสิ่งนั้นสิ่งนี้เกื้อหนุนสิทีนี้โอ้โหนะมีโภคะก็มีสิ่งนั้นสิ่งนี้เกื้อหนุนรวมทั้ง อโรคยาปรมาลาภาความไม่มีโรคเป็นลาภเป็นโภคะอันประเสริฐนะเป็นลาภเป็นโภคทรัพย์อันประเสริฐเลยนะ ได้ความไม่มีโรคด้วย นะประเสริฐ นี่แหละพรหมวิหารสี่จะทำให้ได้รับสิ่งดีๆทุกมิติเลย นะวิหารแปลว่าที่อาศัยที่อาศัยของพรหม ที่อาศัยของผู้ที่มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา พละทีนี้พละก็ประพฤติวิมุตตินะได้วิมุตติหลุดพ้นจากทุกข์ ได้เป็นพลังวิมุตติเป็นกำลัง นะ ถ้าเรากำจัดทุกข์ใจได้นี่นะเราก็หลุดพ้นจากทุกข์ใจก็ได้พลังใจแล้วโอ้ยเบิกบานแจ่มใสไร้กังวล เนี่ยเป็นวิมุตติเป็นพลัง เบิกบานแจ่มใสไร้กังวล ส่วนเรากำจัดทุกข์กายได้เป็นไงมันก็หลุดพ้นจากทุกข์กายมันก็แข็งแรงนะแข็งแรงอายุยืนนะเป็นวิมุตติมันจะมีกำลังลักษณะแสดงของวิมุตตินี่คือผู้มีกำลัง ผู้มีกำลังกายก็มีวิมุตติทางกายใช่ไหมก็หลุดพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บทางกายความอ่อนแอทางกายไงมันถูกกำจัดออกไปมันได้พลัง มีพลังกาย ผู้มีวิมุตติทางใจนะ ผู้มีวิมุตติทางใจก็ใจก็มีพลังนะไม่อ่อนแอไม่ถูกกิเลสทำให้กลัวกังวลหวั่นไหวจนโอ้โหหมดเรี่ยวหมดแรง นะแต่เป็นผู้มีพลังใจ นะ วิมุตติทางใจก็มีผู้พลังทางใจวิมุตติทางกายก็เป็นพลังทางกาย พระพุทธเจ้าจึงเอาเวลาท่านเอาเป็นตัวชี้วัดของการมีสุขภาพดี ทางด้านใจนี่ก็หลุดพ้นจากทุกข์ทางใจด้านร่างกายท่านก็ เอา พลังกาย พลังใจท่านก็เอาเหมือนกันนะหลุดพ้นจากทุกข์ทางใจในวิมุตตินี่ท่านบอกเป็นพลังเลย เป็นตัววัดเลยใจจะมีพลังแหละพลังเบิกบานแจ่มใสไร้กังวลนั่นแหละเป็นพลังใจ แม้แต่พลังทำการงานต่างๆมีใจที่มีอิทธิบาทในการทำการงานต่างๆก็จะมีพลัง พลังในการเพียรการพักพลังกำจัดทุกข์ ส่วนด้านร่างกายในการหลุดพ้นจากทุกข์อย่างหนึ่งของด้านร่างกายก็คือมีพลัง ท่านก็เอาเป็นตัวชี้วัด ของการมีสุขภาพดี ในกกจูปมาสูตรเจ็บป่วยน้อยลำบากกายน้อยเบากายเบาใจมีกำลังเป็นอยู่ผาสุขท่านบอกมีกำลัง แต่ว่าด้านร่างกายนี่ก็มีกำลังนี่แหละเป็นตัวชี้วัดเลยถ้าใครแรงดีๆนี่ถือว่าใช้ได้ใช้ได้นะ เรารู้สึกว่าแรงเราเต็มดีนี่ใช้ได้ นะแต่ถ้าเราไม่สบายขึ้นมาแรงมันจะตกเลยนะมันจะอ่อนเพลียเลยนะแต่ถ้าแรงเต็มๆนี่ใช้ได้เลยนะอ้าวเนี่ยก็อย่างเงี้ยด้านร่างกายก็แรงเต็ม เนี่ยได้รับนะพรห้าเป็นอย่างนี้นะ เวลาไปพระท่านสวดนะโอ้โหสาปีติโยไล่ไปสุดท้ายก็ อายุวันโนสุขัง พลัง เราก็สาธุลูบหัว ก็นึกว่าได้แล้วนะโอ้ยไม่ได้เราต้องไปปฏิบัติเอา อายุวันโนสุขัง โภคะพลังเนี่ยก็ต้องปฏิบัติเอาทั้งนั้นแหละนะ ปฏิบัติเอาปฏิบัติเอาแล้วจะได้ ปฏิบัติแล้วได้เลยนี่จะได้เลยอายุวันนะสุขะโภคะพละ ปฏิบัติถูกตรงตามที่พุทธเจ้าว่านี่ปฏิบัติอิทธิบาทสี่จะได้รับอายุปฏิบัติศีลจะได้รับวันนะนะปฏิบัติฌานสี่จะได้รับสุขปฏิบัติพรหมวิหารสี่จะได้รับโภคะปฏิบัติ วิมุตติให้มันหลุดพ้นจากทุกข์มันจะได้พละ นะมันจะได้กำลังนะได้พละได้กำลัง นะปฏิบัติไปเลยได้เลยนี่พร5ประการนะ พร5ประการ